ฝั่งภูมิใจไทยเนี่ยคิดว่าทำไมเราถึงเห็นความพยายามอย่างมากเนี่ยนะคะคุณอนุทิน วางน่าจะมีการวางหมากเอาไว้ค่อนข้างมากแล้วก็อย่างที่บอกก็ชัดเจนอ่ะเนี่ยวันระหว่างที่เราคุยเนี่ยก็ไปหาพรรคประชาชนแล้วนะคะเทียบเชิญอะไรก็แล้วแต่ เพราะว่าอะไรเพราะว่า วาระของทางภูมิใจไทยเนี่ยมีเรื่องคดีความนะคะอย่างน้อยก็สองเรื่องหลักๆก็คือเรื่อง
เขากระโดง
เรื่องเขากระโดงแล้วก็เรื่องเอ่อการได้มาซึ่งสวนะคะซึ่งอันนี้มันเป็นจุดเป็นจุดตายจุดเสี่ยงดังนั้นถ้าภูมิใจไทยขึ้นมาแน่นอนสิ่งที่ต้องการมากเลยคือการกลับมาคุมมหาดไทย
สว
มาคุม ดี เอส ไอ นะคะแล้วก็ กระทรวงหลักๆสำคัญน่ะนะคะ ส่วนที่เหมือนกันระหว่างภูมิใจไทยและเพื่อไทยเนี่ยคือเข้ามาเพื่อขับเคลื่อนเตรียมการเลือกตั้งครั้งหน้า นะคะเพราะว่าถ้าเกิดรับเงื่อนไขของประชาชน ก็จะอยู่ได้ไม่เกินสี่เดือนนะคะยกเว้นว่าจะต่อรองได้ก็ไม่น่าจะเกินหกเดือน นะคะส่วน เพื่อไทยเนี่ยสิ่งที่ ไม่ว่า จะรับเงื่อนไขหรือไม่รับเงื่อนไขสิ่งที่เพื่อไทยอยากอยากได้มากที่สุดคือขอเวลาที่จะ เรียกความนิยมกลับคืนมาอาจารย์เข็มทองอย่างเพิ่งบอกว่าจะทำก็คือพยายามน่าจะมีนโยบายอะไรอยู่ในใจที่อยากจะนำเสนอใหม่ นะ
อย่างน้อยก็รถไฟฟ้า ยี่สิบบาทอาจจะพยายามทำให้เกิดขึ้นก่อน
รถไฟฟ้ายี่สิบบาท อ่าซึ่งอันนี้ก็อาจจะอธิบายว่าทำไมถึงให้ลงทะเบียนเร็วทั้งๆที่กฎหมายยังไม่ผ่านนะคะแล้วไม่แน่ใจว่ามีนโยบายอื่นอะไรอยู่ในกระเป๋าหรือเปล่านะคะ
อืม
แต่ทั้งสองพรรคเนี่ยสิ่งที่ที่เหมือนกันแน่ๆคือการเข้ามาจัดระเบียบข้าราชการ คำว่าจัดระเบียบก็คือการโยกย้าย นะคะข้าราชการเพื่อเตรียมความพร้อมสำหรับการเลือกตั้งนะคะ
อืม
เพื่อไทยก็อาจจะมีประเด็นเรื่องนโยบายที่คงคิดเอาไว้แล้วอยู่บ้างส่วนภูมิใจไทยก็จะมีประเด็นเรื่อง เอ่อการเข้ามาเพื่อ โอกาสในการต่อสู้คดี
ค่ะ